สวัสดีประเทศบุรีรัมย์กับวันที่ 40 องศา พี่น้องคะตับพลอยสิแตกอุ้ยพี่น้องมาพบกับความอ่อนอวยของพลอยกับเจอีกแล้วค่ะ วันนี้เช้านี้นะคะ พี่น้องเราเจอกันตอนเช้าพี่น้องพลอยทายไว้ฮ้อนแดดแต่เช้าเลยพี่น้องคะสิเลี้ยงอูฐมาอยู่ กาแฟกะฮ้อนบรรยากาศกะฮ้อนคนกะอย่าฮ้อนเด้อพี่น้องใจเย็นๆนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบ้านข้างหยังเนาะพี่น้องคะบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่ ตกบ่ายมาพี่น้องก็มาเฮ็ดขนมจีนแซ่บๆนะคะก่อนจะไปทำธุระอะไรอุ้ยพี่น้องคะแซ่บหลายจ้าใน EP นี่ก็ครัวตามมีตามเกิดเนาะค่ะเนาะตามที่เห็นผักหลายกว่าน้ำยา <laughs> พี่น้องเป็นคนมากินผักจ้านี่ก็มีพี่มานั่งกินน้ำมันก็มีน้องๆหลานๆนะคะ พี่น้องเขาก็มากินน้ำเนาะบรรยากาศดีค่ะ ฉลองอันมองนั่งเฮ็ดไม้แล้วพี่น้องค่ะบ่ได้มาอัปเดตเดี๋ยวสิมาอัปเดตดอกค่ะพี่น้องลืมไปเลยค่ะ เดี๋ยวโชว์ฟ้ามาก่อนเด้อค่ะสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะคะก็กินผักแก้มผักพี่น้อง สุดท้ายฮ้อนหลายพี่น้องแฟนรถไอติมมาขาย เอามาเสิร์ฟถึงหมองพี่น้องค่ะเด็กเสิร์ฟพอยโอ้ยไอติมโบราณบ้านเรานี่แหละค่ะไอติมกะทินะคะ10 บาท 15 บาทพี่น้องแล้วก็ซีโบซีเบอันคนใดบ้านใดคนใดมีคนใดขาดเหลือเอาอีหยังเอาอันละ10 บาทนี่อันโคนหรืออันขนมปัง <laughs> ฝรั่งนะคะ แล้วก็เสิร์ฟดีดีพี่น้องค่ะเด็กน้อยก็กินอร่อยแซ่บนะคะ ทั้งหมาทั้งคนพี่น้องโอ้ยอุ่นอวยอยู่บ้านพ่อนี่1 วันพันกว่าเรื่องนะ <laughs> ทุกคนค่ะ อากาศร้อนหลายไอติมก็มาขายดีดีพี่น้องไอติมเป็นตาขายดีเนาะค่ะเนาะหนาร้อนเนาะจ้ะอันนี้ก็นั่งเล่นกันนั่งเว้ากันกินอิ่มแล้ว กินข้าวก็ต้องกินหวานตามนะคะ ทุกคนตามสเต็ปเนาะค่ะเนาะหวานอร่อยหอมมันค่ะ มาพี่น้องเด็กเสิร์ฟย่างรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องย่างออกกำลังกายพี่น้องเด็กเสิร์ฟเดอเสิร์ฟดีดีนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะแล้วก็สิเป็นแบบนี้ซื้อแจกคนเนาะวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยมีนัดกับเจ้าของฟาร์มเลมอนจ้าไปมึงกันเลยพี่น้องไปมึงบ่อนเนาะค่ะเนาะไปมึงจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิออกไปเมืองบอนนะคะเนาะ <laughs> บุรีรัมย์บุรีรัมย์
แฟน สามแตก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 
<laughs>
บุรีรัมย์
<laughs> ตอนนี้กำลังจะออกไปดูบอลบุรีรัมย์นะคะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่มีบอลเตะในบ้านนะคะ จะต้องไปดูทุกแมตช์ค่ะ ไม่พลาดนะคะ ทุกคนมื้อนี้กับซิเมียนเลมอนฟาร์มไทยแลนด์นะคะ เขากับซิมาหาคุณเจนะคะเนาะนี่ค่ะ เตรียมตัวแล้วค่ะ บอลเตะ1 ทุ่มนะคะ แต่ว่าจะไปก่อน เพราะว่าจะไปหาอะไรกินแถวแถวสนามนะคะ ก็คือในบุรีรัมย์คาสเซิลนั่นแหละค่ะ ทุกคนในข้างในนะคะเนาะเว้าไปนำนกกระแซวนำเนาะนกกับคนเว้าแข่งกัน <laughs> พี่น้องคะนี่บรรยากาศค่ะ บรรยากาศบ้านพลอยเนาะตอนประมาณกี่โมงละเอ้ย6 โมงแล้ว6 โมงแล้วนะทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศดีไหมทุกคนดูสิท้องฟ้า บรรยากาศดีมากเลยจ้า ดูเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ
อันนี้
ฮะ
ไปปริงยายออสดิ
อะไร เออเอาไปให้ยาย พี่น้อง
พี่น้อง
ยายชอบ
ยายจบ
อันนี้ยายชอบนะคะ ซื้อมาให้ยาย
กินไหม
กินอันหนึ่ง just one enough
หนึ่ง
แฟนพอจะซื้อชอบเวลาแกไปบิ๊กซีแกจะชอบซื้อมาไว้ในตู้เย็นให้ยายนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็ซื้อมาไว้นะคะ hot season เนาะซื้อมาไว้ค่ะ <laughs> ก็กินเย็นดีนะทุกคนแบบกัดกินเหมือนเด็กน้อยเลยอะแป๊บหนึ่งเด้อเดินมาตรงนี้ <laughs> รองเท้าอยู่ทั่วบ้านละ ทุกคนดูบรรยากาศสวยไหม บรรยากาศสวยเนาะ ดูเห็นไหมแฟน <laughs> บรรยากาศสวยมากเลยอะ sky เนาะ ท้องฟ้าสวยมาก เอานี่ไปให้ยายค่ะ
ไป
สโมกี้ อุ้ยบรรยากาศสวย ไปจ้าทุกคนจ้าตอนนี้ออกจากบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะทางที่จะไปสนามนะคะ เดี๋ยวพอจะถ่ายทุกคนมึงเนาะค่ะว่าบ้านพลอยนี่ไกลใกล้ขนาดใดหรือว่าขับ 5 นาทีจริงเหรอถึงสนามช้างอารีนามันจริงค่ะ ทุกคนมันเป็นเรื่องจริงเนาะค่ะเนาะบ้านพลอยก็อยู่บ่ไกลจากสนามช้างอารีนาจะไปจะมาก็ง่ายเนาะค่ะเนาะของกินก็หากินง่ายนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะบรรยากาศจะเป็นจังไดไปเมืองทางกันเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ถึงหน้าสนามแล้วค่ะ อุบแมนทั้งข้างพี่น้องคะหน้าสนามคืออีกฟากหนึงมองนี่ก็สิเป็นทางข้างสนามค่ะทางข้างสนามนี่ก็คืออยู่ฝั่งแถวบ้านพลอยเนาะค่ะเนาะอันนี้พอจิจอดรถมองนี่มาถึงรถก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าบอลเตะ1 ทุ่มแต่ว่าพลอยมาเนี่ยประมาณ6โมง20ได้นะคะทุกคนเพราะว่าพลอยจะมาหาของกินในสนามช้างอารีนานะคะ หรือว่าบุรีรัมย์คาสเซิลนั่นแหละค่ะ วันนี้มีตลาด market นะคะนี่พลอยกินข้าวเรียบร้อยแล้วกันนี่บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง คนหลายของกินกันหลายนะคะ บรรยากาศเขาจะมีพวก market มีของแบบว่าโอท็อปอะไรเงี้ยมาขายนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ หลังจากสนามนิดเดียวนะคะเพราะเขามาแล้วพี่น้องพลอยกันนัดเจอคุณอันเลมอนฟาร์มนะคะ ก็คือครอบครัวของเพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วมาอันมีลูกแล้วแล้วก็มีภรรยาแล้วแล้วก็มีเราเนาะค่ะเนาะมาถึงบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะแต่กับบ่ได้ถ่ายตอนเจอกับเราเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนมันหลายพี่น้อง วันนี้บุรีรัมย์เจอกับประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ผลเกมสิเป็นจังใดก็คอยชมคอยเบิ่งกันเด้อค่ะพลอยให้เบิ่งบรรยากาศในสนามค่ะ คนก็จะหลายแบบนี้ทุกแมตช์พลอยกับคุณเจนะคะ จะชอบมาดูบอลค่ะ เวลาที่มีบอลเตะในบ้านนะคะ ทุกแมตช์เลย แต่ว่านอกบ้านเนี่ยไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเขาก็ไปเตะไกลเนาะพี่น้องเนาะพลอยกับการเดินทางนี้คือมันไม่สะดวกค่ะ ทุกคนก็จะชอบดูบอลในบ้านมากกว่า แล้วก็ถ่ายทอดสดนะคะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศคนก็จะหลายพลอยนั่ง stand W ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ทุกคนอันเจ้าของเลมอนฟาร์มเนาะค่ะเนาะเราก็ซื้อของมาฝากอีกพี่น้องคะแล้วซื้ออัน อันติมแต้มอีหยังอ่ะพี่น้องช็อกโกแลตนะอร่อยมากนะคะ ที่คุณลิกกี้อีสานอ่ะ ที่คุณลิกกี้เขาเคยซื้อมาฝากพลอยกับคุณเจนี่ภรรยาค่ะพี่นางนะคะ แล้วก็ลูกชายเราเป็นตาฮักคือหยังพี่น้องลูกฝรั่งเนาะค่ะเนาะเป็นตาฮักนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ อันขนมที่เพิ่นซื้อมานะพี่น้องพลอยมากมากค่ะ คือกินแล้วอร่อยครั้งแรกที่พลอยกินคือคุณลิกกี้ซื้อมาฝากแล้วนี่ค่ะ พี่น้องนี่ อันผู้ใดอยู่ออสเตรเลียนะคะก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะพลอยหาซื้ออยู่อันเป็น white chocolate นะคะ เคยกินแต่คาราเมล แต่ว่าเพิ่นซื้อมาให้ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ เด้อครอบครัวของ Lemon Farm Thailand นะคะ กลับมาบ้านพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ วันนี้เราจะกินแบบ healthy healthy ไม่มีข้าวนะคะ ทุกคนเพราะจะกินแบบ สุขภาพแน่จักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็คือบ่ไหวแล้วนะคะ รู้สึกว่าอ้วนอวยกับหุ่นตัวเองมากนะคะอู้ยพี่น้องอุตะอุตุอยู่กินแต่ข้าวหลายก็บ่ดีนะคะ ก็เลยสิกินเนื้อกินผักไปจั่งซั้นจ้า ช่วงนี้พลอยก็เบาๆข้าวนะคะบ่เน้นข้าวเลยบ่กินเลยว่าเพิ่นจะพี่น้องค่ะอาทิตย์หนึงแล้วค่ะบ่กินข้าวเลย กินแต่พวกเนื้อแบบนี้นะคะ เน้นโปรตีนเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นเน้นเป็นไข่เป็นเนื้อสัตว์แบบนั้นไปค่ะ เพราะว่าช่วงนี้บ่อยากหิวข้าวเลยมันเป็นความรู้สึกช่วงนี้ด้วยนะคะ มันเบื่อข้าวแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าหิวข้าวเลยค่ะ ต้องการกินแค่แบบแค่เนื้อสัตว์อะทุกคนประมาณนั้นนะคะ กินพวกสเต็กเฮ็ดสเต็กเองไปประมาณนั้น อันนี้สเต็กนี่พี่น้องคะเพราะก็เฮ็ดปูปูปลาปลาเนาะเฮ็ดตามมีตามเกิด คือจังว่าค่ะพี่น้องครัวตามมีตามเกิดมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆด้วยนะคะ พี่น้องลาไปก่อนค่ะพี่น้องรวยๆล้านๆค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย